สวัสดีครับ SSC Watch Review นะครับ วันนี้ผมจะเอานาฬิกาอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆกัน ก็ติดตามกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เรามารีวิวนาฬิกา Bell & Ross นะครับ นาฬิกา Bell & Ross เนี่ยเพื่อนๆอาจจะ คุ้นชื่อนะฮะแต่ว่า shape ที่คุ้นเคยจะเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะซึ่งนาฬิกาที่ทำ shape แบบนี้เนี่ยมีไม่มากนักนะครับ แล้วตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยถูกจริตกับนาฬิกาที่เป็น ทรงสี่เหลี่ยม สักเท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อผมมาเจอ Bell & Ross นะครับ ทรงกลม จับเวลาตัวนี้เนี่ย รู้สึกสวยแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากนะครับ Bell & Ross ตัวนี้เนี่ยคือ BRV2 Chrono นะฮะ BRV2 Chrono เนี่ย เขาก็จะมี Edition หลาย Edition นะครับทำออกมาเยอะพอสมควรนะฮะ ตัวที่ผมกำลังแสดงให้เพื่อนๆเห็นอยู่ตัวนี้เนี่ยนะครับ หน้าปัดจะเป็น ออกไปทางสีดำนะครับ ตัวเรือนจะเป็นบรอนซ์ ตรง crown เนี่ย จับเวลาเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกนะฮะต้องคลายล็อกเพื่อ จับเวลาหยุดเวลาแล้วก็ reset นะครับ diameter 41 มิล แล้วก็ กลไกเนี่ยจะใช้กลไก ของ Bell & Ross นะฮะกลไก 301 กระจกเป็น sapphire นะครับ ที่เด่นสำหรับตัวนี้เนี่ยก็คือ ใช้บรอนซ์นะฮะ ทำตัวเคส แล้วก็เป็น Limited Edition 999 เรือน ซึ่งผมประทับใจในตัวนี้มากเนี่ยก็ ไม่ได้นำมาแค่เรือนเดียวนะครับ ผมนำมาถึง 2 เรือน ยิ่งตัวหน้าสีฟ้าตัวนี้ นะครับ ความประทับใจยิ่งมากขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าตัวหน้าสีน้ำเงินนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆมองกันนะความสวยงามการตัดกันระหว่างสีทองบนหน้าปัด นะฮะสีบรอนซ์ นะฮะของตัวเรือน บวกกับหน้าปัดที่มีความสีน้ำเงินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแรกเกอร์ฮะจะเงาเงาสว่างสว่างเมื่อเจอกับแสง เขาจะมีความสวยงามโดดเด่น เป็นพิเศษ แต่ตัวอื่นๆก็จะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะเป็นในซีรีส์เดียวกัน Limited Edition 999 เรือนเช่นเดียวกัน ด้านหลังเนี่ยจะเป็น folding ปีกผีเสื้อนะฮะ แล้วก็สายเป็นสายหนัง diameter 41 มิลลิเมตรเพื่อนๆอาจจะถามผมว่าซื้อ Bell & Ross ทั้งทีทำไมไม่ซื้อตัว Iconic ที่เป็นสี่เหลี่ยม แต่ผม ไม่ชอบเลยสี่เหลี่ยมนะฮะ แต่ตัว รูปทรงแบบคลาสสิกแบบนี้นะฮะแล้วก็จับเวลา2วง นะแบบสมมาตร ตัวเรือนทำจากบรอนซ์ตัดกับหน้าปัดนาฬิกาที่มีสีความ เป็นความ สีเข้ม นะแล้วก็ โดดเด่นเป็นพิเศษนะ มาอีกเรือนนึงเนี่ยจะเป็นเรือนที่ค่อนข้างพิเศษครับเขาพิเศษยังไงล่ะครับตัวนี้ก็คือว่าทั้งหน้าปัดเนี่ย เป็นลูมิโนวาเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือ เวลาเรืองแสง จะเรืองแสงทั้งหน้าปัด นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเขา ตัดในช่วงที่ไม่มีแสง ให้ดูนะฮะ นั้นเรือนนี้เนี่ยจริงๆ ตัวเรือนเอ่ย นะฮะไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกัน 41 มิลลิเมตรใช้กลไกตัวเดียวกัน นะครับปุ่ม จับเวลาและ reset นะฮะ มีตัวล็อกเหมือนกันนะครับ ถ้าจะจับเวลา จะหยุดเวลาจะ reset จะต้องมีการขันเกลียว ออกมาก่อนนะถึงจะใช้งานได้เหมือนกันตัว crown สำหรับปรับเวลาก็เช่นเดียวกันต้องมีการล็อกต้องไขออกแล้วก็ดึงนะเพื่อ ปรับเวลาตัวนี้เนี่ยจะมากับตัวเรือน stainless steel นะฮะ กลไกของทาง Bell & Ross เนี่ยก็ขัดแต่งมาสวยงามทีเดียวนะฮะนั้นนาฬิกาเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะเห็นในตลาดเนี่ย Bell & Ross เนี่ยไม่ได้อยู่ใน ตลาดหลักนะฮะที่ผู้คน นิยมชมชอบกันนะครับแต่ผมให้ดูในครั้งนี้ก็คือความสวยงามของนาฬิกาเนี่ยเขาไม่แพ้ยี่ห้ออื่นๆเลยนะฮะและในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็พยายามจะมีนวัตกรรมมีจุดเด่นที่เป็น iconic ของเขาซึ่งผมก็เชื่อว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยดูความเป็น iconic ของนาฬิกาแล้วเนี่ย Bell & Ross ก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงทีเดียวเพียงแต่ตัวที่เขาเป็น iconic ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ วันนี้จึงเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นเฉพาะตัวเรือนที่เป็นทรงกลมคลาสสิกนะครับซึ่งผมชื่นชอบมากนะวันนี้ Bell & Ross มาฝากกันถึง3เรือน3สไตล์นะครับ สองเรือนแรกจะเป็น บรอนซ์นะฮะ ส่วนเรือนสุดท้ายจะเป็น stainless steel นะฮะ เพื่อนๆว่ายังไงครับ สวยงาม อย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ราคามือหนึ่งอาจจะฟังดูแพงไปนิดนึงแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นตลาดราคา มือสอง ก็อาจจะได้ discount ขึ้นมาอีกนะครับก็ทำให้นาฬิกา Bell Ross เนี่ย ที่เป็นราคามือสองเนี่ย ราคาเป็นมิตร น่าใช้สวยงาม ตามความเห็นของผมนะครับ เป็นยังไงครับ SSC Watch Review ในตอนนี้นาฬิกาที่นำมารีวิวถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยนะครับผมก็หวังว่า SSC Watch Review เนี่ยอนาคตจะเป็นเหมือน Library นะฮะสามารถเพื่อนๆอยากจะหานาฬิกายี่ห้ออะไรก็มาฟังคร่าวๆรุ่นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ถือว่าเป็นคัมภีร์เป็น Library สำหรับค้นหาแหล่งความรู้ที่อยากจะรู้นะครับ นะ SSC Watch Review ในตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ